สวัสดีแฟนๆช่อง AquaticSci ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ เรื่องของการผลิตน้ำประปานะครับผมพอดีว่ามีแฟนท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์มาในช่อง บอกว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการจ่ายสารฆ่าเชื้อโรคในกระบวนการผลิตน้ำประปานะครับ วันนี้ก็เลยขออนุญาต มาทำคลิปนี้หน่อยนะครับผม และก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคนะครับ ก็จะ ขออธิบายเกี่ยวกับกระบวนการผลิตน้ำเบื้องต้นนะครับ ว่าถึงแม้ว่ากระบวนการตกตะกอนครับ แล้วก็กระบวนการกรองน้ำจะได้น้ำที่มีคุณภาพน้ำที่ดี แล้วก็มีค่าความขุ่นที่น้อย แล้วก็ได้น้ำที่ค่อนข้างใส แต่ก็ อยากให้ทุกท่านมองเห็นภาพว่าในน้ำเนี่ยยังมีสาร อื่นๆ และตัวเชื้อโรคอื่นๆจำนวนมากที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวไวรัสนะครับ พวกแพลงก์ตอนสัตว์ แบคทีเรีย หนอนพยาธิ แล้วก็สิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมายที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ ซึ่งเป็นที่มาของเชื้อโรค ส่งผลให้เกิดอาการท้องเสียท้องร่วง แล้วก็โรคอหิวาตกโรคนะครับทำให้เราต้องเสียค่าใช้จ่าย และก็งบประมาณในการ รักษาจำนวนมากนะครับ และจากข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ พบว่า เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับจำนวนผู้ติดเชื้อ จากปรสิตและก็เชื้อโรคเนี่ยอยู่ที่ แปด ล้านคน มีแนวโน้มลดลงนะครับ เนื่องจาก การที่ประชากรไทยสามารถเข้าถึงระบบน้ำประปาสะอาดนะครับ ซึ่งผลิตจาก ประปานครหลวง แล้วก็ประปาส่วนภูมิภาคนะครับ จาก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งไม่นับรวมช่วง เกิดสภาวะโรคระบาดอย่างเช่นโควิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าการที่ประชากรไทยเข้าถึงระบบการผลิตน้ำสมัยใหม่ จะทำให้ประหยัดงบประมาณนะครับในการรักษาผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ทำให้ อัตราการเกิดโรคระบาดลดลงนะครับ และจากข้อมูลเราจะพบว่ายังมีประชากรอีกมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่เข้าถึงระบบการผลิตน้ำประปาสมัยใหม่ ซึ่งมีกระบวนการฆ่าเชื้อที่ถูกต้องนะครับ สำหรับโรงกรองขนาดเล็กนะครับ ตั้งแต่ประมาณ สิบ ลูกบาศก์เมตร ถึง สามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ บางครั้งเราจะพบว่าระบบจ่ายสารเคมี สำหรับฆ่าเชื้อโรคเนี่ยมันมีการชำรุดเสียหายนะครับ แล้วก็ หลายครั้งที่พบว่า หน่วยงานที่ทำการรับผิดชอบผลิตน้ำประปาครับ ไม่มีงบประมาณในการจัดซื้อ สารเคมี หรือ chlorine สำหรับฆ่าเชื้อโรคนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีง่ายๆนะครับสำหรับ การจ่าย สารฆ่าเชื้อโรคลงในถังน้ำใสนะครับผม เรามาเริ่มต้นที่อุปกรณ์ก่อนนะครับ อย่างแรกคือตัวถังพลาสติกขนาด ห้าร้อย ลิตรนะครับ แล้วก็พร้อมกับก๊อกน้ำพลาสติกเพื่อป้องกันการกัดกร่อนของ chlorine นะครับ รวมถึงเครื่องชั่งนะครับ ที่สำคัญคือต้องมีปูน chlorine หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไม้พายสำหรับละลายสารนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการชั่งปูน chlorine ตาม ขนาดของโรงกรองน้ำที่เรามีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเรามีโรงกรองน้ำขนาด สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราก็จะทำการชั่ง ปูน chlorine จำนวน หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ จากนั้น นำไปละลายในถังขนาด ห้าร้อย ลิตร เอาไม้พายคนให้ละลายเข้ากันนะครับ แล้วก็ปรับจ่ายที่อัตราจ่ายประมาณ สามสิบสาม ลิตรต่อชั่วโมงครับ ก็จะทำให้เรามี chlorine ใช้งานประมาณ สิบห้า ชั่วโมงนะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้ก็จะเจอคำถามว่าแล้วอัตราจ่าย สามสิบสาม ลิตรต่อชั่วโมงจะต้องปรับก๊อกยังไงให้เหมาะสมนะครับ วิธีการคือเราจะนำกระบอกตวงขนาด หนึ่ง ลิตรนะครับ หรือขวดน้ำดื่มขนาด หนึ่ง ลิตรนะครับ มารองที่ก๊อกน้ำ ให้ได้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยสิบ วินาทีนะครับ จากการทดลองเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเราเปิดก๊อกน้ำแล้วเรารองน้ำได้ปริมาตร หนึ่ง ลิตรนะครับ โดยเวลาที่เราเปิดน้ำรวมทั้งหมดเป็นเวลา หนึ่งร้อยสิบ วินาทีนะครับ ก็จะมีอัตราจ่ายเมื่อกี้ประมาณ สามสิบสาม ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ และหากท่านใดมีความประสงค์จะจ่ายสารละลายในอัตราอื่นก็สามารถใช้ตารางทางด้านซ้ายมือนะครับ ทั้งสองตารางในการคำนวณปรับจ่ายได้นะครับ ส่วนท่านใดที่มีความเชี่ยวชาญในการคำนวณก็สามารถใช้สูตรทางด้านขวามือนะครับ เพื่อใช้คำนวณอัตราการจ่ายสารเคมีได้เลยนะครับสำหรับท่านที่มีคำถามเกี่ยวกับกระบวนการผลิตน้ำนะครับ แล้วก็ปัญหาคุณภาพน้ำอื่นๆนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็หากท่านใดมองว่าเนื้อหาหรือคอนเทนต์ที่ทางช่อง AquaticSci นะครับ มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ แล้วก็ผู้ผลิตคอนเทนต์ สุดท้ายนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากช่อง AquaticSci ครับ ขอบคุณครับ